สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูจะมาทำอะไรพิเศษพิเศษให้ดูค่ะ
ทำการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้จะทำการทดลองเรื่องอะไรคะลูก
เรื่องการเดินทางของน้ำค่ะ
โอเค หนูแนะนำเพื่อนๆก่อนค่ะว่าอุปกรณ์ในการทำวิทยาศาสตร์ การทดลองวิทยาศาสตร์ครั้งเนี้ย มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ใช้ สีผสมอาหาร แก้วนะคะ แก้วใบที่หนึ่ง ใบที่สองจะไม่มีน้ำ ใบที่สามก็จะมีน้ำ ใบที่สี่ก็จะไม่มีน้ำ ใบที่ห้าก็จะมีน้ำค่ะ
ค่ะ ก็คือมีแก้วห้ามีถ้วย5ใบ มีน้ำเปล่า มีสีผสมอาหาร แล้วก็เราจะใช้ทิชชู่ด้วยนะคะลูก
ใช่ค่ะที่ชั่วแม่ก็ม้วนหลายครั้งเหมือนกันนะคะ
โอเค
ถ้าเกิดเราทำเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าแก้วน้ำ5ใบเนี่ยก็คือเราจะมีน้ำใบที่1ใบที่ 3แล้วก็ใบที่ 5ใบที่2กับใบที่4จะไม่มีน้ำนะคะ
ใบที่สอง ใบที่สี่
เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันค่ะว่าเราจะทำ วิธียังไงให้น้ำสามารถเดินทางไปหากันได้ทุกๆแก้วนะคะ เราเริ่มใบที่1ก่อนค่ะ น้องบิกินขานับใบนี้เป็นใบที่1นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใบที่1เราจะใส่สีผสมอาหารสีแดงค่ะ หนูเทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทแต่เทไม่หมดนะ พอแม่บอกให้พอแล้วหนูต้องพอนะคะลูก
หนูอยากเห็นแล้วอ่ะ มาดูกันนะคะ
เทลงไปเลยค่ะ
สีแดง
เทลงไปเลย เคาะลงไป อ่ะปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อนนะแม่คนก่อนนะ
ว้าว
อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ ลงไปอีกหน่อยหนึ่งลูก
มันไม่ก็จะไม่มีกลิ่นนะคะอันนี้เอาไปส่งข้าวได้
อีกหน่อยหนึ่ง อ่ะโอเคพอค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการคนให้น้ำเป็นสีแดงก่อนนะคะ อ่ะน้องบิกินเทสีเหลืองต่อไปเลยค่ะ ใบที่3
แต่หนูอยากดูแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้แม่ก็คนสีแดงอยู่นะคะ
พอยัง
แป๊บหนึ่งค่ะลูก
มันสีม่วงไม่ใช่หรอ
แป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้สีเหลืองค่ะ
ม่วง มันเหมือนแดงเลยอะ
หนูจับถ้วยให้แม่หน่อยนะคะ โอเคค่ะ หนูวางสีเหลืองได้แล้วค่ะ ต่อไปหนูถ้วยใบที่5ค่ะ
ฟ้า บลู
เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ
ทำไมไม่มีสีเลยวะ
หนูเทดีๆสิคะ
อะไรอะ
เหยาะไปอีกค่ะ ดอกไปอีกลูก
เหมือนสีนั่นอะ เราเอาไว้ทำสลามได้นะพวกเนี้ย
ไม่ได้คนละตัว หนูพอก่อนลูก
มันจะเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะ
โอเคค่ะ โอเค
เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ใจเย็นๆนะคะลูก โอเคค่ะ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า
มาแล้ว
เราเทได้แล้วนะคะ
นี่ก็คือทิชชู่ของเรา
ถ้วยใบที่1สีแดง ใบที่3สีเหลือง ใบที่5สีน้ำเงินนะคะ
เราก็จะทำเป็น
ทำสะพานโค้งเลยค่ะ ใช่ค่ะลูก
ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
ดูนะ มันจะงอม
หนูโค้งมาแก้วนี้กับแก้วนี้ค่ะ นี่กับนี่ นี่กับนี่ค่ะลูก นี่กับนี่ค่ะ โอเค ต่อไปโค้งใบนี้กับใบนี้ค่ะ
อุ้ย
โค้งใบนี้กับใบนี้ค่ะลูก
โค้งไป
หมุนเป็นเกลียวๆหน่อยก็ได้ลูก หมุนเป็นเกลียวๆ หมุนเป็นเกลียวๆ เราโค้งลงมา โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปหมุนเป็นเกลียวๆหน่อยลูก โอเค เราโค้งลงมาค่ะ หมุนตรงนี้ หมุนเป็นเกลียวๆหน่อย
ว้าว บูเลยอ่ะมือบู แม่มือหนูเปียกมือหนู
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
เปียกแม่หนูไปเอาทิชชู่มาก่อน ก็คือตอนนี้ก็เละแล้วนะคะเละทุกอันเลยค่ะ ดูดิว่ามันจริงๆบ้า ก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะ
หนูนั่งเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันเลยนะคะ
หู
หนูจะสังเกตเห็นว่าแก้วที่2กับแก้วที่3ไม่มีน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้ำมันจะเดินทางมาหากันเองค่ะ
อุ้ย ดูนะคะ มันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
มันชอบปล่อยน้ำออกมาทีละหยดอ่ะ เฮ้ยบ้า
น้องกินขาไม่ยุ่งค่ะลูก
อย่างวะ อย่างวะ อุ้ยสีบูเริ่มลงมาแล้ว อันนี้ก็เริ่มมีสีนั่นแล้ว
จะใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าน้ำจะเดินทางไปหาแต่ละแก้วได้
เกือบเสร็จ นี่
หนูนั่งให้เรียบร้อยสิลูก นั่งให้เรียบร้อย
หนูก็ค่อยอุ้ยมัน
น้องกินนั่งอย่างนี้ค่ะ
ค่อยๆลงไปอ่ะ
นั่งอย่างนี้
มันค่อยๆลงอ่ะ มันค่อยๆลง
เดี๋ยวหนูจะสังเกตเห็นได้ว่าแก้วใบที่2กับใบที่3ไม่มีน้ำใช่ไหมคะ
ใช่เกือบ
เดี๋ยวน้ำมันจะมาหาเองนะ
แล้วมันก็จะมีแค่แก้วนี้แก้วนี้ก็จะว่างเปล่าเลย
แล้วหนูรู้ไหมว่าน้ำใบที่2กับใบที่3เนี่ย น้ำมันจะมาสีอะไร ไม่ซ้ำ3สีนี้นะ หนูรู้เปล่า
สีอะไรล่ะ
เดี๋ยวหนูดู เพราะหนูสังเกตเห็นได้ว่า
แต่มันก็จะมีสีเขียวด้วย
ใช่
แล้วก็สีฟ้า สีม่วง สีแดง สีเขียว
น้องบิกิน หนูดูนะ
อะไร
ก็คือเดี๋ยวน้ำถ้วยเนี่ย ก็คือแก้วนี้ไม่มีน้ำใช่ไหมคะ แก้วที่1กับแก้วที่2ดึงน้ำมาใส่ถ้วยนี้ ก็คือสีแดงผสมสีเหลืองจะกลายเป็นสีส้มนะ หนูรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ
ตรงนี้เป็นสีส้มนะ
อ๋อเหรอ
ส่วนถ้วยนี้มันจะสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินจะเป็นสีเขียว
จะเป็นสีเขียว น้ำเงิน เฮ้ย และไหนที่ จะเป็น
งงปะล่ะ
ทำไมมันไม่มีสีส้ม เชื่อไม่ได้ให้สีส้มมา
ก็มันผสมกันไงคะ แดงกับเหลืองผสมกันเป็นส้มไง เดี๋ยวถ้วยเนี่ยจะสีส้ม ไม่เอามือเข้าปากลูก
แม่ ตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูป
เดี๋ยวเราลองรอดูผลติดตามนะคะ ว่าน้องบิกินจะทำการทดลองวิทยาศาสตร์วันนี้
ได้เรื่องไหม
จะได้ผลและสำเร็จหรือไม่คะ น้องบิกินหนูต้องนั่งตรงนี้เฉยๆนะคะ ไม่ลุกนะลูก
หนูจะเอากล้องหนูมั่งสิ กล้องสีชมพูหายไปไหน ไม่มี
นั่งเลยค่ะ นั่งดี
เขาเริ่มมาทีละหยดทีละหยด่
ๆใช
เมื่อกี้มัน แค่ครึ่งนี้อ่ะมันเริ่มลง
เดี๋ยวเรามารอลุ้นรัดให้กำลังใจน้องบิกินนะคะ ว่าวันนี้น้องบิกินจะทำสำเร็จหรือไม่ โอเคไหมคะ
โอเค
ใช้เวลานานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จการทดลองตรงนี้ แล้วเราก็เรียนคลิปกันต่อนะคะลูก
โอเค มีสีฟ้าเริ่มมา สีเหลืองยังไม่มาเลยอะ หนูรออยู่นะ
หนูไม่ต้องจับนะคะลูก
วิมันเปียกอะ
มันเป็นทิชชู่ไงคะลูก เวลามันโดนน้ำมันก็จะรู้สึกเปื่อยและมันยุ่ย แต่ตอนนี้ต้องรอให้ทิชชู่ทำหน้าที่นำพาน้ำไปสู่แก้วที่ไม่มีน้ำนะคะลูก ทิชชู่นี่เป็นคนพาน้ำนำทางไปนะ
เฮ้ยแม่มันเกือบสุดแล้วอะสีฟ้า อีทิชชู่เต็มๆไหนเรามาดูสีแดงกันบ้างดีคะ นี่ สีเหลืองยังไม่มาเลย สีแดงใกล้จะมาแล้ว อันนี้เร็วแล้วค่ะ ดูสิ
สีฟ้าจะไปเร็วมากเลยนะคะลูก สีน้ำเงินเนี่ย
สีน้ำเงิน
จ้ะ
ยังอยู่แค่นี้อยู่เลยอ่ะ สีเหลืองอ่ะ
น้องไปกินเห็นถ้วยนี้ไหม
เห็น
ในน้ำอ่ะหนูจะมองเป็นสีส้ม แต่พอทิชชู่ดึงน้ำไปปุ๊บหนูจะเห็นชัดเจนเลยคือมันเป็นสีเหลืองใช่ค่ะ
สีเหลือง มันจะเปื่อยนะ
หนูทำดีๆค่ะ เก้าอี้มันเลื่อน โต๊ะมันเลื่อนลูก คลิปแม่จะตัดก่อนไหมนะ แม่กลัวคลิปมันยาวเกินไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือน คุณแม่น่าไม่น่าจะตัดหรอก
ข้อมูลโทรศัพท์แม่มันเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวหนูจะลองดูซิว่าสีเหลืองผสมกับสีน่าจะเป็นสีจริงๆป่ะ แม่สมุดที่เมื่อกี้เราเรียนกันอยู่ไหน
อะไรนะคะ
อ๋อนี่ เดี๋ยวหนูจะลองระบายสีดิ เดี๋ยวหนูจะลองดูว่ามันจริงป่ะ อันนี้แหละ สีฟ้า ฟ้ากับ เหลือง เหลือง กลายเป็นสีอะไร เฮ้ย เขียว เขียวจริงด้วย นี่ไง
โอเค
ดูกัน อุ้ย สีฟ้ามาแล้วอะมาอย่างเร็ว
มาอย่างเร็วเหมือนนั่งรถไฟฟ้า BTS มาเลยหรือเปล่าคะลูก
ไม่ใช่ใช่ใช่
มันมาเร็วขนาดนั้นเลยไหม
เออ
เหมือนนั่งรถไฟฟ้า BTS เลยนะคะลูก
เหมือนสิ มันเหมือนนั่งรถไฟฟ้ามา
สีแดงก็มาเร็วนะคะลูก สุดแล้ว
ค่ะ มีทุกอันนะแม่ อุ้ยมันมาถึงแล้ว คอยดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง คอยดูกันเป็นยังไงล่ะ ไหนดูสิไหนดูสิเดี๋ยวหนูจะลองถ่ายรูปดู ดูนะคะอุ้ยสีฟ้ามันเริ่มมาถึง
หนูให้เริ่มเห็นน้ำในถ้วยเปล่ายัง
ยังเลย อันนี้มันก็เริ่มลดลงแล้วนะ อุ้ยสีแดงมาถึงสีเหลืองก็มาถึงแต่สีเหลืองฝั่งนี้ยังไม่มาถึงเลย ให้น้ำกระ
ไม่จับกระดาษสิคะลูกเดี๋ยวขาด นะ ดูเฉยๆนะลูกนะ
อุ้ยสีฟ้าเริ่มมาแรง
สัมผัสได้ครั้งแรกเบาๆ หนูก็ไม่ต้องสัมผัสแล้วลูกเดี๋ยวมันขาด
ไม่มีกลิ่นเลย กินทิชชู่เต็มๆดูนะคะ ว่านี่ หนูอยากกินขนมปอกแป๊ก แต่หนูขอไปเอาปองขนมปอกแป๊ก
ไม่ได้ค่ะ นั่งเฉยๆค่ะลูก คลิปนี้เราต้องส่งให้ teacher ดูด้วยนะคะลูก
โอเค
เดี๋ยวคลิปนี้เราแค่นี้ก่อนไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำมาเต็มแก้วเราค่อยส่งถ่ายรูปให้ teacher ดูอีกทีหนึ่งไหม
ไม่ใช่ไม่เอา
รอเลยเหรอลูก
เริ่มมาค่ะ สีฟ้ามาถึงแล้วค่ะ สีเหลืองก็ใกล้จะมาแล้วค่ะ ดูซิว่าใครจะชนะ สีแดงอ่ะมา แต่ว่ามันยังเหลืออีกนิดนึงไปทิชชู่อ่ะ แต่ตรงนี้ก็มาถึงแล้วมาถึงทุกอันแล้วน่ะตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเลย แต่ความว่างเปล่า เข้ากันได้ที่ด้วยนะ ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้นะอันนี้ได้ไหม ได้อ๋อ
โอเค หนู บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ teacher ก่อนค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปตอนที่เสร็จหมดแล้วนะคะ ให้ลง ในรูป
เดี๋ยวหนูอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ